ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่ทีมของตัวเองนั้นน่าจะเปิดฉากลุยแล้วก็ไล่ถล่มทางคู่แข่งแต่ก็ต้องดูนะครับว่าซุปเปอร์พาวเวอร์จะสู้ได้ดีขนาดไหน วันนี้นะครับตั๋วทีมเยือน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ใบ ก็โดนจำหน่ายหมดเกลี้ยงนะครับ เจ้าบ้านอยู่ในชุดเหลืองดำนะครับขณะที่ทีมเยือนอยู่ในชุดขาว ไปให้สุรเดชใหม่ฟาริดลองยิงไกลมา ในนัดที่เจอกับหยอดโด่งเข้าไปลูกนี้ตวัดแม่บุตโตสแต่ว่าบอลมันเบาเกินไปแล้วตรงตัวพิริยะนะครับ บอลของซุปเปอร์พาวเวอร์ครับสามารถคืนมาพิริยะ พิริยะอ้าวเปิดไม่ดีชาชาโอ้โห ยิงตรงตัวพิริยะ อภินันทนาการเลยนะครับลูกนี้ บาโตสเปิดลูกนี้มาโหม่งมา บอลโดนไม่เต็มครับพรรษามาเอาครับจังหวะนี้มองแล้วโชคลาภ ยังไม่เปิดเอาชัวร์ครับเอาชัวร์เข้าช่องมาใจกับบุโตสลูกนี้หลอกมาได้แล้วตวัดเข้ามาหน้าประตูไม่มีใครครับ โอ้โหขึ้นหน้าไปดื้อๆแบบนี้เลยเอาละครับชาชาของมาจะเข้าซ้ายยังได้อยู่หลอกมาแล้วก็ซ้ายยิงติด ยังมาใหม่ครับบาโซส เปิดลูกนี้กะยิงเลยโอ้โหชนคานแม่ยังไม่เป็นประตูครับลาฟาเอลบาสโตส บาโตสครับ จะเปิดเตะมุมเปิดลูกนี้โด่งมาแม่โดนปัดทิ้งออกไปได้ครับโดยพิริยะบาโตสอีกครั้งครับ เปิดเข้ามาตรงกลางลูกนี้ชาชาแม่ไม่ได้ครับโกซุกิตวัดไปแม่ลูกนี้ก็ฉลับเปิดมาย้อนไปหมดสัสลักมงแล้วต้องเล่นเองเล่นแล้วยิงขวาเบาเกินไปครับตรงตัว เปิดทิ้งขึ้นมาสามารถมงได้ โกซุนกิยิงอ้าวลูกนี้แม่พยายามจะแหย่เท้าเปลี่ยนทางนะครับชาชา จังหวะนี้สัสลักหนุนไปอ้าวสามารถเตะแล้วบอลไม่ไปไหนพิริยะออกมาไม่โดนบอลแล้วก็ลูกนี้แม่ตูนเยส โอ้โหสุภโชคไปเองสุภโชคลูกนี้ฝากมาบาโตสยิงลูกนี้ก็ข้ามขาหนีครับ โกซุนกิเปิดออกขวามาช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 าเข้าซ้ายอีกแล้วปั่นเข้านี้เรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์จนได้ครับบุรีรัมย์ขึ้นนำนะครับโอ้โหกว่าจะมาได้นี่เป็นช่วงท้ายครึ่งเวลาแรกแล้วนะครับ
จนกระทั่งนาทีที่สิบสี่ครับโกจุนกิจจ่ายมาให้กับเจสันโคโยครับ แล้วปั่นด้วยเท้าซ้ายลูกนี้หมดสิทธิ์เซฟเลยครับปิยะในเนตรครับโอ้โหลูกนี้ดูเหมือนจะ ไกลนะครับจ่อๆก่อนอันนี้ก็ยิงไม่ได้ครับแต่ว่าจังหวะนี้อยู่ในเส้นกรอบเขตโทษครับปั่นด้วยเท้าซ้ายแล้วบอลเสียบตะข่ายเข้าไปครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับขึ้นนำซุปเปอร์พาวเวอร์นาทีที่สี่สิบสี่ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์จากเจสันโคเอโยครับเป็นประตู
ขวา ธีรเดชเปิดขึ้นหน้าไปลูกนี้แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีด หมด สี่สิบห้า นาทีแรกครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดบุกมานำซุปเปอร์พาวเวอร์อยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์
และประตูจากคนนี้นะครับเจสันโคเอโยนะครับนาทีที่สี่ สิบสี่ครับก็จบครึ่งแรกบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับบุกมานำซุปเปอร์พาวเวอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์เดี๋ยวเราพักสักครู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวมาติดตามเกมการแข่งขันครึ่งหลังกันต่อครับ
เอาครับนกหวีดครึ่งหลังดังแล้วนะครับ เจ้าบ้านในชุดเหลืองสลับดำนะครับ โด่งออกมาสัสลัก เปิดเลียดเข้าไปลูกนี้ได้ยิงจอๆเรียบร้อยเลยครับ เป็นทางบาสโตสนะครับที่ทำประตูที่สองให้กับบุรีรัมย์ขึ้นนำเป็นสองประตูต่อศูนย์
เอลบัสโตสครับดาวยิงชาวบราซิลครับดูครับจังหวะบอลเปิดมาด้านซ้ายสลักครับเปิดเข้าไป ในกลางประตูครับแล้วลูกนี้แปดเน้นๆเลยนะครับราฟาเอลบัสโตสครับ นี่กระโดดหลบให้ด้วยครับแจ็คสันโคโยครับสองประตูต่อศูนย์ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดขึ้นนำซุปเปอร์พาวเวอร์ครับจากราฟาเอลบัสโตสครับและเป็นประตูที่สี่ของเขาในฤดูกาลนี้ครับ
เส้นขึ้นมาทางด้านขวาเอาครับสุภโชคแตะมาบาโตสเข้าขวายิงลูกนี้ติดเซฟของพิริยะครับ
โอ้โหนี่กดเต็มข้อเลยนะครับราฟาเอลบัสโตส
บาโตสครับจะเปิดเตะมุมเข้ามา เปิดยอดเข้ามาอ้าวลูกนี้ตูนเยสมองตกพื้นแล้วบอลมันกระดอนสูงครับ ไม่ผ่านชาชายังพยายามจะครองบอลยังได้อยู่แม่ไหลมาโดนฟาริดครับฉกไปอ้าวแต่สุภโชคยิงลูกนี้เรียบร้อยครับสามประตูต่อศูนย์เลยครับสุภโชคสารชาตินาทีที่ห้าสิบ
ยิงไปแล้วสองประตูครับดูครับไปแย่งมาได้เลยแล้วกดด้วยเท้าขวาแล้วครับลูกนี้ หมดสิทธิ์เซฟครับพิริยะในเนตรดูครับบอลพุ่งแรงมากครับ ดูครับไปแย่งเบียดมาได้ครับ สามประตูต่อศูนย์ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนำซุปเปอร์พาวเวอร์นาทีที่ห้าสิบครับพาวเวอร์สุภโชค
บอลเปิดขึ้นหน้ามาบุรีรัมย์เอาบอลมาได้รัตนากรให้มาที่รัตนากรรัตนากรเปิดมาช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 าเข้าซ้ายยิงเรียบร้อยครับโอ้โหสี่ศูนย์ โอ้โห มาแบบเป็นชุดเลยนะครับตอนนี้บุรีรัมย์
เป็นแจ็คสันโคโยครับมาทำประตูที่สี่ครับให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดขึ้นนำกับเรนานมาเกวสครับตอนนี้ยิงไปยี่สิบเอ็ดประตู ดูครับจังหวะพลิกมาสามารถพลิกหนูเพชรหนูเองก็ไม่กล้าที่จะเข้านะครับกลัวจะเสีย ฟาวล์ด้วยครับนี่ครับไม่กล้าที่จะเสียบครับปล่อยให้ยิงครับด้วยเท้าซ้ายครับ เรียบร้อยครับสี่ประตูต่อศูนย์แจ็คสันโคโย
โอ้โห เข้าไปล่อเป้าเลยนะครับ สี่ศูนย์ซุปเปอร์พาวเวอร์ก็คือโอสถสภาเก่านั่นเองนะครับมาครับลูกนี้บาโตส บาโตสเปิดขวาชาชาแม่ลูกนี้วอลเล่แล้วบอลมันโดนฉลับฉลับนะครับไม่เต็มเท้า เอาครับลูกนี้บาโตสให้ชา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 ตอกส้นมาบาโตสเข้าขวายิงไปติดเซฟครับ แม่ โอ้โหแล้วก็เปิดยัดเข้าไปตรงกลางให้ชาชาลากตัดเข้ามาซ้ายซ้ายมารอเพื่อน ยังครับดึงจังหวะเปิดมาลูกนี้แม่ฉลับครับไปโดนเกษดาออกจะเป็นเตะมุมครับ ยังโดนประกบและเสียบอลไปสุภชัยสุภชัยจิ้มมาลูกนี้บาโตสไหลมาทำชิ่งมาบาโตสลูกนี้จิ้มแล้วก็ชาชาเข้าขวาเรียบร้อยครับซ้ายมาขวาแล้วก็ยิงเข้าไปแฮตทริกของเขานะครับแจ็คสันโกโยหรือชาชา
แล้วก็เป็นประตูแฮตทริกของเขาในเกมนี้แหละครับดูจังหวะทำชิ่งกันนะครับโอ้ ราฟาเอลบาสโตสก็เปิดเข้ามาจังหวะนี้จะเคลียร์บอลไม่ดีครับอาทิตย์จับบอลไม่อยู่แล้วหลุดมาเข้าทางเจสันโคเอโยนะครับ นี่ครับ แล้วสุดท้ายก็แปะไว้สบายเลยครับจังหวะนี้เพราะพิริยะในเนตนี่ก็ เสียตำแหน่งไปแล้วนะครับ ห้าประตูต่อศูนย์ครับจังหวะนี้ไปชนกับราฟาเอลบาสโตสนะครับพิริยะในเนต
โอ้โห เปิดมาสัสลักเอาลงไหลต่อมาลูกนี้ทำชิงชาชาให้มาบาโตสยิงโอ้ยหลุดกรอบออกไปครับ พยายามเล่นแหวกมาแหวกมาเองเอาครับลำเซตลำเซตเข้ามาเข้าซ้ายแล้วหยอดลูกนี้ชนคานครับโอ้โหไม่ได้ประตูครับ โอ้โห ลาเฟลบาโตส เปิดเข้ามาเสาแรกมงมาเรียบร้อยครับมาโกซุนกิครับ ทำประตูที่หกให้กับบุรีรัมย์นะครับในนาทีที่เจ็ดสิบเจ็ด
เป็นหกประตูต่อศูนย์นะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดออกนำซุปเปอร์พาวเวอร์นะครับจากลูกโหม่งของโกชุนกิครับ ดูครับจังหวะเตะมุมครับราฟาเอลบาสโตสเปิดมาเสาแรกครับแล้วโฉบเข้ามาหม่งนะครับโกชุนกิ เรียบร้อยครับจังหวะนี้หมดสิทธิ์เซฟเลยครับพิริยาในเนต นี่ครับ มาโฉบครับจังหวะนี้ประกบไม่ดีครับเกษดาสุขสวรรค์ครับ วันใหม่เสตนันก็ยืนมอง
ชาชาเลี้ยงไปรอเพื่อนไปครับให้เพื่อนเติมแล้วก็ไหลมานฤพลนฤพลแตะเข้ามาในกรอบเขตโทษเปิดมาบาโตสข้ามหลอกแล้วสัสลักมา หลุดข้ามคานไปเยอะครับสุดท้ายโดนสัสลักเอาบอลมาได้ให้โกซุนกิทำชิงขึ้นมาโกซุนกิโมงเข้ามาแล้วชาชา เจ็ดประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหมาได้ในช่วงนาทีที่เก้าสิบสาม
แล้วก็เป็นประตูที่สี่ครับของเจ็คสันโคเอโยครับนาทีที่ เก้าสิบหกสามครับดูครับจังหวะทำชิ่งไปจังหวะนี้ครับหม่งตั้งไปให้ครับโคชุนกีครับ เราจังหวะนี้เบียดมาได้ดีครับแข็งแกร่งกว่าครับแปไว้สบายครับเจ็คสันโคเอโยนี่ครับพยายามจะขวางไว้ด้วยครับอาทิตย์แต่ว่าก็ไม่ทันเนี่ย
แล้วก็จะเป็นความพ่ายแพ้ติดต่อกันทั้งหมด ยี่สิบสาม นัดนะครับ ของทางซุปเปอร์พาวเวอร์จาก ยี่สิบห้า นัด คือก่อนหน้านี้เนี่ยแพ้ก่อนแล้วมาเสมอ
ครับ
แล้วก็มาแพ้
อืม
เวลาของการแข่งขันหมดลงแล้วนะครับ
ครับ ก็เป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับที่บุกมาชนะซุปเปอร์พาวเวอร์ถึงเจ็ดประตูต่อศูนย์นะครับ